นี่คือฉันเหรอ ไม่ได้นอนมา สิบสอง วันแล้ว <laughs> ก็อันนี้ใช้ได้ทั้งคนที่แบบตั้งครรภ์อยู่แล้วก็คนที่ให้นมน้องอยู่ด้วยนะคะ หอมเบอรี่อ่อนโยนสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายด้วยนะคะ มันครอบจักรวาลอลังการดาวล้านดวงจริง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาเจอพีช Wonderpeach ค่ะ ขอเป็น Wonderpeach หนึ่งวันนะคะ เพราะว่าจริงๆ ตอนนี้เป็นทั้ง Wonderpeach Wonder Mom เลย คือได้คลอดลูกออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้จะมีเสียงอาจจะมีเสียง นิดนึง เพราะว่าแพตตันนอนอยู่ข้างๆนะคะ แล้วเราก็อยู่ในข้อของลูก วิธีการทำงานเปลี่ยนไป
ถีชีวิตเปลี่ยนไปทุกอย่างก็คือ สลับสับเปลี่ยนไปเลยนะคะ
เห็นจากใต้ตาก็จะรู้ว่าเหมือนฉีดฟิลเลอร์มา แต่เปล่า ฉันตาบวมจ้ะ หลังจากที่ไม่ได้นอนมา สิบ วัน ก็รู้สึกว่า <laughs> อยู่ตัวแล้ว ตอนนี้เหลือแต่กายหยาบ กายละเอียดได้ ไปไหนก็แล้วไม่รู้นะคะ อาจจะแบบงงๆมึนๆนิดนึง ก็ขออภัยความเป็นแม่ลูกอ่อนนะคะ ความเป็นแม่ลูกอ่อนวันนี้ก็เลยจะมาเมาท์มอยสกินแคร์ที่ใช้ในช่วงนี้นะคะ แบบช่วงให้นมบุตรนะ เราจริงๆไม่ได้ใช้อะไรเยอะมากทุกคน เพราะว่าอย่างที่รู้ว่าแม่ลูกอ่อนก็จะมีเวลาน้อยใช่ไหม แต่ตอนนี้ก็มีเวลาอยู่นะ คือเช้าอย่างเงี้ยค่ะ พี่ก็จะตื่นมาแล้วก็มาทำนู่นนั่นนี่ล้างขวดนมขวดนมล้างของล้างกลวยล้างอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เข้าเครื่องอบไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็คืออาบน้ำเสร็จแล้วกำลังจะมาทาสกินแคร์ก็เลยคิดว่า เอ้ยอัด skincare routine มาให้ด้วยดีกว่า เพราะว่ายังมีคนถามเยอะๆเลยนะคะ ว่าแบบใช้สกินแคร์อะไรดี คุณแม่ให้นมบุตร คุณแม่ตั้งครรภ์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็อันนี้ใช้ได้ทั้งคนที่แบบตั้งครรภ์อยู่แล้วก็คนที่ให้นมน้องอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าสเต็ปสกินแคร์ของพีชมีอะไรบ้างค่ะสำหรับโฟมล้างหน้านะคะ พีชจะใช้เป็นตัว Neutrogena Deep Clean Soothing นะคะ ซึ่งอันนี้เราเคยรีวิวไปแล้วนะคะคืออยู่ในห้องน้ำล้างหน้าเสร็จสรรพเรียบร้อย สเต็ปแรกลงโทนเนอร์ก่อน โทนเนอร์นี่พีชรู้สึกว่าหลังๆมาเนี้ยสำหรับเราสำคัญนะ เพราะว่าหน้าเราอ่ะมันมันมันขึ้นแล้วมันก็มีความแบบ ไม่สมดุลขึ้นมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้ก็จะใช้เป็นของ Mignone ค่ะ ตัว Skin Booster Toner แล้วก็จะใช้คู่กับสำลีตัวนี้คือชอบมากของ Rii นะคะ เป็นสูตรแบบไม่ฟอกสีนะทุกคน เดี๋ยวให้ดูสำลีก่อน คือสำลีอ่ะเขาจะมีความเป็นแบบสีน้ำตาลอ่อนๆ มันจะไม่ใช่ขาวแบบฟอกสีนึกออกใช่ไหม แล้วก็จะมีจุดๆๆๆอย่างนี้นะคะ นี่ก็คือเป็นแบบจุดของแบบฝ้ายนะทุกคน คือไม่ได้อันตรายเลย แล้วก็เป็นตัวที่แบบอ่อนโยนสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายด้วยนะคะ อย่างพีชเนี่ย คือพอคลอดลูกมาแล้วอ่ะ เหมือนภูมิมันตกอ่ะ พีชมีผื่นขึ้นที่เท้าที่มืออะไรอย่างเงี้ย อยู่ช่วงนึงเลยแบบช่วงแรกๆที่แบบเพิ่งคลอดน้องเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบเหมือนหน้าเรามันมันแห้งมันมันงงๆมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าใครที่ผิวแพ้ง่าย หรือว่าแบบคนที่รู้สึกว่าเออไม่อยากใช้อะไรระคายเคืองเนี่ย ก็ลองสำลีตัวนี้ได้เลยนะคะ โทนเนอร์ตัวนี้นะพีชชอบมากคือกลิ่นมันหอม อันนี้คือใช้มาแบบ ประมาณนึงแล้วตั้งแต่ตอนท้องเลยนะคะ แล้วก็พอกลับมาจากโรงพยาบาลก็ใช้ต่อได้เลย แล้วเราก็จะเช็ดหน้าลงไปแบบนี้เลยนะคะ ให้จับแบบนี้ปุ๊บ แล้วก็เช็ด นี่ เช็ดไปเลย หน้าผากนะคะ เราก็จะเช็ดออกแบบนี้ อย่าลืมเช็ดแบบพวกไรคิ้วไรขนอะไรอย่างงี้ด้วยนะ บางทีอ่ะ มันเหมือนแบบมีความมันสะสมมันคลอกแบบอุดตันรูขุมขนอะไรอย่างงี้ เราก็เช็ดเบาๆแบบนี้นะคะ คางนะคะ เช็ดลงแบบนี้ แก้มก็เช็ดออกแบบนี้ แล้วก็เช็ดคอด้วยเลย สำลีรุ่นนี้คือแผ่นหนานุ่มมาก ถ้าใครชอบแบบหนาๆฟูๆนุ่มๆนะคะ จัดเลย พอเราเช็ดโทนเนอร์เสร็จแล้วพี่รู้สึกได้เลยว่าผิวอะมันมีความ fresh ขึ้น มันเหมือนแบบมันสะอาดขึ้นอีกนิด มันสดชื่นขึ้นอีกหน่อยนะคะ แล้วก็แบบ เฮ้ย สบายหน้ามากๆ เป็นโทนเนอร์ตัวที่พี่ชอบมากๆเลยนะคะ แล้วกลิ่นหอมแบบหอมเบอร์รี่ มาตอนที่ face mask นะคะ อันนี้เราทำเป็น face mask แบบ one minute คือเป็น trick เก่าๆที่เราแบบหยิบขุดขึ้นมาใช้นะ ก็คือจะใช้เป็น essence น้ำตบโลชั่นใดๆก็แล้วแต่นะคะ ที่บำรุงผิวด้วย แล้วก็สำลีหนึ่งแผ่นนะคะสำลีลีอีอันนี้คือมันฉีกได้แบบหลายๆแผ่นใช่ไหมคือถ้าเราใช้สำลีบางๆมันก็จะได้แบบหนึ่งแผ่นต่อหนึ่งครั้ง แต่ว่าอันเนี้ยก็คือเดี๋ยวจะให้ชุ่มๆเลยนะคะ แล้วก็จะโปะเป็นมาร์คหน้า อันนี้คือของ Estee Lauder Micro Essence ค่ะ ขวดนี้ก็คือขวดที่สามที่สี่แล้วนะคะทุกคน คือชอบมาก คือมัน plump ผิวดี แล้วก็รู้สึกว่าช่วยเรื่องความกระจ่างใสด้วยนะคะ นี่เราก็จะให้น้องชุ่มๆเลย อย่างนี้เอาจริง เนี่ยในนี้มันจะมีประมาณแบบสี่ห้าอัน แล้วก็จะฟรึบน้องออกมาก่อนด้าน พี่ก็จะป้าบเข้าให้ช่วงหน้าแก้มตรงนี้ คือเราเห็นเทคนิคนี้กลับมาแบบกลับมาฮิตอีกครั้งหนึ่งแบบเวลาช่างแต่งหน้าเกาหลีเขาทำอ่ะเขาก็จะทำแบบแปะมาสก์แบบนี้ไว้ก่อนที่จะแต่งหน้านะคะ ชึบ แล้วระหว่างที่เราแปะเนี่ยพี่ก็จะแปะประมาณแค่แบบหนึ่งนาทีนะทุกคนไม่ได้นานอะไรมากมาย รวมๆแล้วอะ skincare routine ของเราอะอยู่ที่ประมาณสาม สามถึงห้านาทีเท่านั้นนะคะ ทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นไวมากเมื่อเราเชี่ยวชาญนี่ก็จะแปะแบบนี้เลยค้างด้วย ระหว่างที่เรามาร์กหน้าไปนะคะ ก็จะบำรุงปากไปด้วย ก็จะใช้เป็น Please Lip Serum สองตัวนี้เลยนะคะ Wonder Lip Serum สูตร Repair แล้วก็สูตร Plumping ก็คือหน้าเรามันจะดูสดใสขึ้นมาทันที เพราะสูตร Plump นี้ก็คือให้สี ส่วนสูตร Repair ก็คือซ่อมปาก เพราะว่าเราให้นมลูกใช่ไหมทุกคน หน้ามันแห้ง ปากมันแห้ง ตัวมันแห้ง คือเราต้องแบบเติมความชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นเข้ากับร่างกายแบบสุดๆนะคะแล้วก็ตามด้วย Please Lip Serum สูตร Plumping นะคะ ส่วนนี้ก็คือจะให้สี แล้วมันก็จะมีความ stain คือเราอะเวลาเราเลี้ยงลูกโอเคแหละ เราอาจจะไม่ได้เจอใคร แต่เมื่อเราเจอตัวเองในกระจก เราก็จะได้ไม่ตกใจว่า นี่คือฉันหรอ เราก็จะต้องดูแลตัวเองนิดนึง เพราะปากมันมีสีปุ๊บอะทุกอย่างมันก็จะดูดีดูโอเคนะคะ แล้วหลังจากนั้น อันนี้ก็จะทิ้งไว้ประมาณหนึ่งนาทีเรียบร้อยใช่ไหม เช็ดออกปึ๊บแบบนี้ แล้วก็เช็ดคอเลย เช็ดคอ เช็ดขา เช็ดขานะคะ ให้ดูว่าหนึ่งนาทีอะผิวมันแบบฉ่ำแล้วก็เย็นมากทุกคน คือชอบมาก รู้สึกว่าแบบ texture ผิวมันดีขึ้นนะคะ แล้วก็เช็ดเบาๆ ตึ๊ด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  แล้วก็ตามด้วยวิตามินซีนะคะ ขาดไม่ได้เลยจริงๆ วิตามินซีคนท้องสามารถใช้ได้ คนให้นมสามารถใช้ได้นะคะ พี่จะใช้เป็นของ Oriental Princess Natural Power C Miracle Brightening Complex Power Boosting Serum ชื่อยาวมากหรือเปล่า หรือฉันอ่านเยอะเกินไป Power Boosting Serum นะคะ ก็จะเป็นวิตามินซี พี่ก็จะทาทั่วหน้าได้เลย ตัวนี้พี่ชอบตรงที่มันไม่แสบหน้า แล้วมันก็จะแบบไม่ได้เป็นออกซิไดซ์แบบเหลืองๆส้มๆ น้ำตาลน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทาแล้วก็แบบ ช่วยเรื่องของการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆ เพราะมันครอบจักรวาลอลังการดาวล้านดวงจริงคือลงเซรั่มไปปุ๊บอะเราก็ต้องเลือกอันที่มันแบบไม่เหนียวไม่เหนอะไม่หนักไม่ต้องรอเซ็ตนานไม่ต้องเป็นออกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมาหาลูกนะคะ ก็เลือกอะไรที่มันแบบซึมๆง่ายๆนะคะ แบบนี้ได้เลยแล้วพี่ก็จะใช้อีก สองปั๊ม แล้วก็ทาคอด้วยนะจ๊ะ ไม่มีหรอกนะชุดสวยๆอยู่บ้านอะตอนนี้ก็คือชุดปั๊มนมชุดให้นมเท่านั้นนะคะ ตามมาด้วย moisturizer นะคะอันนี้ของ Neutrogena Hydroboost Hyaluronic Acid Nourishing Cream ก็มีความชุ่มชื้น แล้วก็รู้สึกว่า texture มันพอดีกับเราจริงๆ อัปเดตการเลี้ยงลูกตอนนี้นะคะ ก็คือพยายามตกลงปรงใจพยายามแบบว่าหาหนทาง หาวิธีทาง คือจริงๆเด็กอ่อนอะทุกคนเขาก็ไม่ได้ทำอะไรมากหรอกเขาก็นอนเขาก็กินเขาก็อึแล้วเขาก็ต้องเปลี่ยนแพมเพิร์สแล้วเขาก็ต้อง ตื่นมาให้พ่อแม่ดีใจเล่นนิดนึงว่าเออฉันตื่นอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบ มันมันน้อยแต่มากเข้าใจใช่ไหมมันน้อยแต่มากที่ว่ากิจกรรมน้อยแต่บ่อยและซ้ำและทุกอย่างเกิดขึ้นพี่น่าเพิ่งรู้ว่าอ๋อการให้นมทุกสามชั่วโมงไม่ใช่ว่าอ่ะนับจากเราให้นมเสร็จนะนับจากเราเริ่มให้นม เช่นสมมุติว่าเราให้นมแพตตันไปตอนหกโมงครึ่ง หกโมงครึ่งปุ๊บเนี่ยอีกสามชั่วโมงคือเก้าโมงครึ่งเราต้องให้อีกรอบหนึ่งแต่ทีนี้แพตตันกว่าจะหลับกว่าจะนอนกว่าจะเออนู่นนี่อะไรปาไปเจ็ดโมงครึ่งก็เลยเหลือเวลาแค่สองชั่วโมงที่จะต้องทำหลายสิ่งหลายอย่าง แล้วก็กลับมาให้นมใหม่ ก็จะมีบางคืนที่นอนดีบางคืนนอนไม่ดีบางคืนขอแบบนอนข้างแม่เลยได้ไหมอะไรเงี้ยแพตตันเกิดวันแม่เลยนะคะทุกคนวันที่สิบสองสิงหาตอนนี้ก็คือ เออสิบสองวันแล้วไม่ได้นอนมาสิบสองวันแล้ว <laughs> ตามมาด้วย eye cream แน่นอนเพราะว่าเราไม่ได้นอนแต่ในพี่ต่อขนตามาทุกคนพี่ก็เลยใช้เป็น Lancôme Advanced Genifique Light Pearl นะคะตัวนี้ก็คือจะบำรุงทางใต้คือมันเย็นๆดีแล้วมันก็สบายตาผ่อนคลายดีนะคะแล้วก็มันช่วยบำรุงขนตาด้วย ช่วงเลี้ยงแพตตันนะคะคุณแม่พีชก็คือจะมาช่วยดูแลด้วยนะคือจะมาช่วยแบบดูแลพีชเป็นหลักแหละช่วยหาข้าวหาน้ำหาปลาให้กินช่วยจัดการกระถินกาโม่คือตอนนี้กระถินกาโม่อ่ะอ้วนมาก <laughs> เพราะว่าแม่ให้ของกินตลอด หนัก หนักนำน้องไปแล้วนะคะตอนนี้น้องก็คือแบบค่อยๆฟูขึ้นแต่พี่เนี่ยบุ่ม ตัวเบลอขึ้นถ้าใครมีสัตว์เลี้ยงเราก็แบบกำลังจะมีลูกพี่รู้สึกเลยว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่เราอย่าลืมสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ กันแดดนะคะนี้ก็เป็นของใหม่ที่เพิ่งได้ลองตั้งแต่ออกมาจากโรงพยาบาลนะของ ดี ดี ซี ค่ะตัว Sundrop Non Silicone เป็นกันแดดแบบ Pure Physical นะคะถ้าคุณแม่ท่านไหนกังวลการใช้กันแดดแบบ Chemical อะไรเงี้ยตัวนี้ก็คือ work มากๆเลยเดี๋ยวพี่จะช่วยแต่อันนี้จะเป็นรุ่นใหม่มั้งที่มันจะมีสีเป็นสีเบจแบบนี้ ทะดานแล้วเวลาที่เราใช้นะคะแล้วมันก็จะให้ความแบบว่ากลืนๆผิวไปนั่นแหละแต่ว่ามีความผ่องมีความแบบ bright up ขึ้นมานิดนึงทำหน้าแบบดูสุขภาพดีเหรอ ดูขาวดูผ่องดู tone up ผิวขึ้นมานิดนึงแหละพีชชอบมากเลยรู้สึกว่าแบบช่วยเกลี่ยสีผิว ประมาณนึง ปิดท้ายด้วยแป้งสกินแคร์ของ IPSA นะคะ ก็จะช่วยลดความฉ่ำความมันใดๆต่างๆ แล้วก็มันเป็นแป้งแบบแป้งสกินแคร์ก็จะมีความแบบบำรุงบำรุงนะคะนี่ก็ตบๆไปก่อน เดี๋ยวเราก็ค่อยๆปัดๆเกลี่ยๆเอา อันนี้พิเศษเนื่องจากถ่ายคลิป เขียนคิ้วหน่อยได้ไหม พอเขียนคิ้วนิดนึง เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับสกินแคร์คุณแม่ให้นมที่พีชใช้อยู่ในตอนนี้เลยนะคะ ทุกอย่างคือใช้จริงๆอยู่ในห้องน้ำแล้วก็อันนี้เป็นห้องทำงานของพีชด้วยถ้าแบบเพื่อนๆคุ้นเคยสถานที่เรามีการแบบตกแต่งใหม่ติดวอลเปเปอร์ใหม่แล้วก็นอนอยู่ในคอกกับลูกเลยนะคะ เพราะว่าขี้เกียจขึ้นไปชั้นสามก็ของทุกอย่างก็คือพยายามมินิมอลเซตที่แบบอยู่ในห้องน้ำอันนี้เลย แล้วก็ให้นมลูกไปด้วยอาบน้ำนู่นนั่นนี่คือทุกอย่างทำอยู่ในห้องห้องเดียวไปเลยนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวไว้กลับมาเมาท์มอยกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าขอตัวไปให้นมบุตรกันนะคะ ตอนนี้มีการอะอะใกล้ตื่นแล้ว วันนี้คุณแม่ลาไปก่อนค่ะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย